สวัสดีครับผมในเคียวคุยเคียวเคียวเราคือแค่เบลเบยซอแรเกียวกูไงชื่อชาเฮยแล้วก็มาอยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะวันนี้อยู่เกม Amnesia Machine for Pigs นั่นเองนะผมเป็นเกมแนว Horror เกมใหม่นะเป็นภาคใหม่ของ Amnesia นะซึ่งเนื้อเรื่องผมคิดว่ามันคงไม่เหมือนกับ Amnesia ภาค The Dark Descent แต่มันเป็นเนื้อเรื่องใหม่หมดเลยแต่ใช้คอนเซปต์เดิมก็คือ Amnesia หรือความจำเสื่อมนั่นเองนะก็ต้องขอบคุณร้าน SWK Sale Game นะที่สนับสนุนเกมนี้มาให้ผมได้ cast กันนะครับผมโย่ เราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะมาอย่างรวดเร็วก็ต้องไปอย่างรวดเร็วนะ เสียงอะไรอะ What the fuck Oh come on จอยังดำอยู่ Hello He who make best for of himself remove himself from the plan of begin human Dr. Simon Johnson เหรอโอ้โหเปิดเรื่องมาภาพจอแดงนะพ่อ พ่อง ได้โปรดอย่าฆ่าผมพ่อง ฝาผ่าโอ้โหเทพแห่งโอลิมปัสสุดแน่นอนโอ้โหผิดเรื่อง จอแดงจอแดงสาเลยแต่ก็ดีดีที่ไม่ใช่จอฟ้าจะ หูฟังกูว่าดีเกินเสียงมึงดีมาก เสียงดังสนอหูมากแล้วก็ดูที่หีเอ้ยดูสนอหู นั่นไรอะหมูนั่งเหรอ เฮ้ยตัวอะไรนั่งอยู่บนนั้นน่ะ เธอเราตาไม่ฝาดนะ โอ้โห ตานี่มาเฟืองมากตาฝาดเฮ้ยทุยไม่ใช่มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย พ่อพ่อ พ่องอะ อะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเราตื่นมาตื่นขึ้นมาเฮ้เฮ้เฮ้แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา เปิดประตูกงแล้วก็มึนพบมึงเปิดประตูแล้วมึงหายไปไหนไอสัตว์ประตูเปิดเองเลยเราอยู่ในเกม Amnesia A Machine for Pigs นี้เราจะเดินเข้าไปในแมปของไอหมูตัวนั้น อยู่ดีจอดำแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็มึนเหมือนภาคนั้นเลย Amnesia A Machine for Pigs yeah เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยฮิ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 มันง่วงจุงเบยฮิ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 อ้าวกูตื่นแล้วโอ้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 อาจารย์เอ้ยมึนมึนทำไมรู้สึกมึนมึน ทำไมโลกเอียงทำไมลำเอียงกันอย่างนี้ทำไมมึงลำเอียงกันอย่างนี้อ๋ออ๋อมึนมึนอ๋อไม่ได้โปรดอย่ามึนเลยโอ้โอ้กูเริ่มมึน มึนมึนมาก ทำไมมึนอย่างนี้อ้าวฉันกลับเหมือนเดิมแล้วว้าวเปิดกรงได้ทำไมเตียงมึงต้องทำกรงงี้เลยมึงต้องการขังใครวะไอ้เหี้ยขังคนอย่างกูใช่ไหม อะไรเงี้ย อ้าว this is art ติดเอ้ย มีกระดาษด้วย In my dream ในความฝันฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อจากัว แล้วก็ featuring right บูเซนอะไรเขาเหมือนนักบุญหรือเปล่า What come from the heart โอ้ช่างแม่งเหอะไม่ไหวแปลไม่เป็นนะก็ต้องทำใจโอ้เปิดไฟได้เย้ สวยจัง เย้เฮ้อปุ้งทำลายข้าวของเป็นไง <laughs> เยี่ยมเฮ้ยเอานี่ เอาโต๊ะใส่เอ๊ะเสียงอะไร ใครเปิดเลยปิดไป ได้คนนอนเลยนะก็คือ9นะ9จิรยุนะเก้าอี้นะ เอ๊บนะมีใครอยู่ข้างนอกเปล่าฮัลโหล พ่อ พ่อมึงตามหากู อะ ตามหาพวกเรากด J เหรอ มีเมนูโอ้โห เหมือน Outlast เลยนี่คือมึงก๊อปกันมาเลยใช่ไหม Outlast กับ Amnesia A Machine for Pigs นะออกเกมออกมาพร้อมๆกันนะ ก็ แบบว่าเป็น Horror 2 เกมนะที่ถูกจับตามองในช่วงนี้ ฉันตื่นขึ้นมาคนเดียวนะอยู่ในบ้านที่เงียบสงัด นะแล้วก็ฉันได้ยินเสียงของเด็ก กำลังเล่นเด็กในความมืดแล้วก็อะไรอีกมากมายนะฮะพอแค่นี้กูแปลได้แค่นี้เทพแค่นี้นะกูไม่โชว์แล้ว โอ้ว้าว horse อ๋อม้านินมังกรม้านินมังกร โอ้สวัสดี ด้วย ควายกูไม่กลัวหรอกผงผีมีโลกควายใครกลัวบ้าแล้วว้าว เอ๊ะสวัสดีห้องน้ำโอ้โหฝาโถปิดสะอาดอย่างดีฉันสามารถขี้ได้ในที่นี้ อ่ะแบบ เสียงเด็กอะไรหัวเราะเนี่ย โอ้สำหรับคนที่เปิดลำโพงอาจจะไม่ได้ยินนะต้องใส่หูฟังเล่นต้องใส่หูฟังดูนะ ทำไมมันมึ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 นไม่ได้แดกกูหรอกครัช เออทางนี้รู้สึกจะ เทิดตามเซนส์ผมนะเป็นทางที่ขึ้นไป แบบว่าผ่านจุดต่อไปตรงนี้ห้องอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ come on
I held your hand and watched the blood pool between your legs.
อ่ะ what the ใครพูดอยู่ในหัวกู
You lived long enough to see Echo.
หยุดหยุดไอหมู หัวหมู ว้า ย
I will take care of
ว้าว this is หัวหมู
you this.
โอ้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยหัวหมูกูไม่สนเสียงมึงหรอกกูสนหัวหมูอ๋อวะเด้ อยู่ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้กูโยนอะไรไปนั่นแหละก้าวจิรายุก้าวจิรายุ ก้าวจิก้าวจิ นะเจมจิไม่เยอะ มีคนนอนแล้วนะดีดีดีปิดไป เยี่ยมโอ้ใครทำขวดไว้6เนี่ยโอ้เสียของเฮ้ย เอ้ยโต๊ะ โยนเฮ้ยเอาเก็บดีๆเก็บดีๆ เก็บดีๆปิดประตูให้เขาด้วย แล้วห้องนั้นก็ห้องที่เราออกมานะต่อไปเราก็ต้องไปตรงจุดนั้นเลยจุดที่ผมสันนิษฐานว่าเป็นจุดต่อไปนะท่านผู้ชมได้โปรดจับตาดูดีๆนะครับแหม อ่ะพ่อทางนี้ ปะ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 อะไรลูกบอลลูกบอล Hey Hey what's up บอล Hello มีใครอยู่บ้างโอ้เล่นบอลเนี่ยมาเล่นกันมาเล่นกันโอ้ว้าว ตรงนี้ทำอะไรได้โอ้ เงียบเงียบ จะ เปิดประตูไม่ได้นะตรงนี้ ถ้าใครใส่หูฟังจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่ามีเสียงอะไรมากมาย ไปเจเอะปะตูอะเชเสียงอะไร ต้องใส่หูฟังดูจริงๆนะเพื่อความอินตอนเนื้อเรื่องและทุกเสียง Digital Surround 5.1 เลยทีเดียวนะครับผมนะครับแหมนะครับแหม บอลอยู่ไหนนะกูจะเล่นบอล บอลพาราดอนสีชาพันธ์โอ้ เสียงอะไร กด JY มีอะไรให้อ่าน JY oh yes in my dream นี่อ่านแล้วนะ เสียงอะไร what the fuck อันนี้ยังไม่ได้อ่าน but they oh yeah ไม่อ่านอ่านแค่นี้แม่ง โอ้ ไปไงต่อ เปิดประตู เปิดไม่ออกเลยละเฮ้ย แล้วบอลพาราดอนหายไปไหนอ่ะจะเล่นบอล อ๋อนี่ไงโอ้โหไม่เจอบอลแต่เจอทาง ล้ำอยู่ ขึ้นไปห้องใต้หลังคานั่นเอง
There's a bad man coming.
ชายเร็วๆกำลังขึ้นมากำลังเข้ามา มึงด่าหัวไอ้ลูกอีเด็กดอกอีลูกดอก เตียงมันขยับเอง ไม่ กลัว แม่ พ่อ เอ้ยเยสนี่อะไรเนี่ย โยนไปโยนไปสัตว์ มึงขยับเหรอมึงขยับเหรอไม่กลัวไม่กลัวมึงล็อกกลัวโอ้ยนี่รูอะไรลอช่องลอช่อง ลอช่องอุ้ยกด B B คืออะไรวะ อ๋อคือย่อ B นี่คือในเครื่องโอ้กระดาษแวว Daddy say พ่อพูด มันยังไม่ถึงคริสต์มาส อะไรวะ ในปีนี้ he must to busy เขายุ่งมากนะฮะ Nanny say Nanny นี่รู้สึกจะเป็นลูกมั้ง เราต้อง ทำให้พ่อว่างเหรอ He is very so busy เขา เคย ไม่ว่างขนาดนี้ก็หลายรอบนะ He gone for job yes อ้าว wow teddy bear wow teddy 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 where you come from Teddy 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 hey hey Teddy look at me Teddy Teddy ah Teddy oh Jesus oh Teddy I love you Teddy Teddy ฉันจะพาแกไปผจญภัยด้วยนะ โอ้มากับฉันเลยเท็ดดี้ เราจะไปด้วยกันฉันรักนายใครแม่งก็มาเล่นเปียโนเล่นอะไรตรงนี้วะไอ้ห่าน นี่อะไรเนี่ยชุบโอ้ได้เทียน อ๋อได้นี่กด F เพื่อเปิดไฟว้าว เท็ดดี้ไปกับฉันนะ เราจะไปด้วยกันโอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงใช้พลังจิตยกเหรอ น่ากลัว ดูหน้าเท็ดดี้โอ้เท็ดดี้น่ารักจริง โอ้ ไปเลย เท็ดดี้เราจะไปด้วยกันนะเราจะผจญภัยไปด้วยกันนะ จุดไฟเผาเท็ดดี้เลย โทษเท็ดดี้เท็ดดี้ฉันขอไป นี่อะไรเนี่ยเท็ดดี้ใส่ไว้ตรงนี้ เฮ้ย ดันได้อ๋อคลิกแล้วก็เลื่อนตัวมาเหรอ ทำไมดึงไม่ได้ move ยังไงวะ คลิกก่อนแล้วก็ ดึงไม่ได้วะเฮียอะไรเนี่ย ไอ้แสด อ่ะ ติดอะไรมึงหมายความว่าไง ขยับดิ นี่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมดึงไม่ได้อะ โฮ กดค้างแล้วก็เลื่อน ติดอะไรวะ อ๋อ ฮะ มันติดอะไรของมึงเนี่ย ไอ้สัสfuck you guys ไหนบอกเลื่อนได้ทำไมกูติดรู้สึกเหมือน ได้แล้วเว้ยหรือเปล่า กูมีปัญหากับไอ้ตรงเนี้ยต้องคลิกขวา ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งปกติมันดึงได้หรือเปล่า ในภาค Dark Descent ก็ดึงได้หรือเปล่า โอ้กูต้องมาคลิกขวา เพื่อดันออกเนี่ยนะ หรือเพราะว่ามีเท็ดดี้อาถรรพ์อยู่ในนั้นวะ เท็ดดี้ เท็ดดี้ ออกมาจากจุดนั้นนะเท็ดดี้ เท็ดดี้โอ้ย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 อ้าวจะอ้าว อ่ะแม่งหายไปเลย ไอ้ชิ อ้าว เท็ดดี้ เท็ดดี้ ฉันคงเสียแกไป ฉันดึงแกขึ้นมาไม่ได้ลาก่อนนะเท็ดดี้ฉันไปแล้ว
We're hiding, Daddy.
พวกเราซ่อนอยู่พ่อซ่อนหาพ่อจะไอ้หมูวันนี้ ซ่อนหาพ่อไง มากูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เด็กดอกทั้งหลาย สวัสดีเด็กดอกเฮ้ย โอ้เทส เฮ้ย อ๋อนี่ไงอ๋อไอห้องนี้ที่เราปามันไปปิดประตู โอ้ในห้องนี้มี เด็กดอกหรือไม่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเครื่องเล่นเพลงแม่งอยู่ห้องนี้ปิดปิด ปิดไม่ได้ โอ้ ไม่มีเด็กแต่เสือก ขยับได้นะแล้วก็มีเสียงโหยหวนของอีเด็กดอกโอ้ เก็บได้ปะเก็บไม่ได้ ทำแล้วเอ้ยเท็ดดี้อ้าวเท็ดดี้แกกลับมาแล้วเย้ อ้าวน่ารักจังเท็ดดี้ไปกับฉันนะเท็ดดี้ เราจะไปด้วยกัน เราจะไปบุก เรื่องสยองขวัญด้วยกันนะฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลนายอย่างดีเลย โอ้เท็ดดี้นอนอยู่ห้องนี้ก่อนนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ come on ผีมาดิ กูไม่กลัวมึงหรอกมึงมามึงมาไอ้สัตว์มึงมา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 สัตว์ ใช้ไฟเปลืองไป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 เก็บเท็ดดี้ไปต่อ ห้องนี้มันไม่มีอะไรหรอกนะ โอ้ตรงนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี อะ นี่เราต้องไปตรงนี้นะจุดนี้นะ อะเสียงอะไร เรามาเช็คที่ห้องนี้ก่อนเนี่ยเปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ มึงล็อกอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮ้ยเอ้ย เอาเก็บเท็ดดี้เท็ดดี้ เท็ดดี้ขึ้นมาละ เยี่ยมลงไปกับฉันนะเท็ดดี้ พ่อ อะ เรียกกูหาพ่ออะ What the fuck มีใครอยู่ล่างเปล่า แล้วเสียงดนตรีทำไมมึงเล้าอารมณ์กูจังเลยฮะ มีเปียโนอีก เยี่ยมเลยมึงมีทุกดนตรีเลยนะไอ้สัตว์ ว้าว โอ้บ้านมึงอลังการมากตรงนี้ก็เปิดไม่ได้อีก เท็ดดี้นายจับให้มันง่ายๆหน่อยไอ้สัตว์ อ่ะ โอ้ว้าว เท็ดดี้เย่ เรียกแต่เท็ดดี้อู้คอมันจะหลุดอยู่แล้วนะ ว้าว this is amazing เท็ดดี้ในรออยู่ตรงนี้นะ โอ้ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงปลายทางคำเขียนจดหมายและรีบส่งโอ้ว้าว ตรงนี้รู้สึกจะทำลายได้นะเอาโต๊ะมา มึง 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 นั่นแหละมึง เล่นดนตรีนะก่อกูทำลายแม่งให้หมดเลย ทำลายแม่งไอสัตว์กูแค้นมึงมันนะเอ้ยตรงนี้ยังไม่หมด เอ้ย เอ้ยนี่มึงออกมามึงออกมาไอสัตว์มึงออกมา มาเลยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเฮ้ย โอ้ แม่แม่แม่ แม่เมื่อกี้ลูกตกใส่หัวผมด้วยแม่แต่กูไม่เป็นไรเลยโอ้กูรอดมาได้ไงเนี่ยหัวมึงทำจากอะไรเนี่ยโอ้โอ้แม่เท็ดดี้เท็ดดี้ช่วยฉันด้วยเท็ดดี้
You don't mind if I record this, do you? I find it most useful.
Ah, you have one of those wonderful Martin's
เท็ดดี้ไปเถอะ
No, of course not, my dear fellow.
พวกเราไปด้วยกัน นะ
It's my own design, Professor, along with everything you see.
ฉันกลัว แล้ว อย่าทำอะไรผมเลยพี่ ไข่แม่งเล่นเปีย
You understand, of course, why the ministry sent
โนเนี่ย โอ้เท็ด ดี้ไหนสนใจเล่นเปียโนไหม
that they have concerns.
เยี่ยมเล่นเปียโนไปได้ดิโอ้ว้าว ทำอะไรได้บ้างเนี่ยแถวนี้ โอ้ good for you ปืนกูจะหยิบมายิงมึงออกมามองหน้าหาพี่แม่ ตรงนี้เปิดประตูได้ไหม ฮะ เฮ้ยเปิดได้เว้ย และอีกทางนี้เปิดได้ไหม อันนี้เปิดไม่ได้นะฮะ เท็ดดี้นายจะปกป้องฉันใช่ไหม เราจะไปด้วยกันทั้งคลิปเลยนะเท็ดดี้ นายอย่าทิ้งฉันไปนะ อู้ This picture is good. It's good for you. Wow. Yeah. Hey. Hey, I met you. It's a crazy episode number. Wow. เอ๊ะใครโทรมาไอสัตว์ เฮ้ย มีตะเกียงวิเศษด้วย ตะเกียงวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนั่นมันกระจกไอสัตว์ <laughs> มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย โทรศัพท์รับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
Precious eagle cactus fruit.
อะไรฟุตอะไรมึง ฟุตอินซี ช่วยเรา What the fuck เฮ้ย นี่เปิดไฟโอ้โห เฮ้ย หยิบปืนอะ เสียงอะไร หยิบปืนมาดิ หยิบมา หยิบไม่ได้ กูจะเอามายิงมึง แม่งอะไร เอ้ย ห้องลับฮับล่อง เฮ้ย ว้าว เฮ้ย อีเด็กดอก อีเด็กหัวเกรียนสองคนไอสัตว์เด็กเกรียนพวกมึง มาด่ากูเหรอ มึงคอมเมนต์ด่ากูเหรอไอสัตว์ มึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงรู้ คอมเมนต์ด่ากูใช่ไหมเด็กเกรียน กูตามล่ามึงสุดฟ้าล่าฟ้าเขียวไอ้เท็ดดี้มึงก็ติดห่าอะไรนักหนาไป เท็ดดี้ ว้าว โอ้ นี่กระจกตรงนั้น ทำไมเสียงแม่งหลอกหลอนกูจังเลย เริ่มมึนเริ่มมึนเท็ดดี้แกมึนเหมือนฉันไหม โอ้ ว้าวนม อ๋อโอ้ย โอ้ยมีรูปใครไหมเนี่ย โอ้มีนมที่รู้กูเห็นนมแล้วกู เนี่ยแหละเหตุผลที่กูซื้อเกมนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้แสด เท็ดดี้กูเสียเวลาหยิบเท็ดดี้ นานมาก กูไม่กลัวอะไรอ้าวเท็ดดี้นายอยู่กับหัวหมูไหม
This dawning epoch, this age of reason,
ฮะ ใครพูดในหัวฉัน อย่า
empire grown fat, ripe for the bleeding.
ออกไป ออกไปซะ เปิดเพื่อประตูเปิดเท็ดดี้ไปเร็ว เท็ดดี้มึงนี่ตัวหยิบยากเลยเนี่ย ไอหัวหมูนี่หยิบไม่ได้ ว้าไปเลยเท็ดดี้เราไปพร้อมกันนะจ๊ะเย้ เท็ดดี้เท็ดดี้วู โอ้ โอ้ เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นโอ้สั่นจังเลยแผ่นดินไหว2012โอ้ the end of the world โลกร้อนเคยก็รู้แต่ใครก็ต้องอยู่ enjoy 6น้ำท่วมไม่ใช่พรุ่งนี้อย่าโกงเลยเลยพี่ enjoy เถอะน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 ะตุ่มโตะตุ่มตุ่มโตะโตะตุ่ม โอ้